อำเภอเมือง Khon Kaen เป็นอำเภอที่มีประชากรหนาแน่น นอกจากนี้โรงพยาบาล Khon Kaen ยังเป็นโรงพยาบาลที่รับส่งต่อที่สำคัญของเขตภาคอีสานตอนบน การที่ประชาชนในเขตอำเภอเมือง Khon Kaen จะไปรับบริการที่โรงพยาบาล นอกจากจะใช้เวลานานแล้ว อาจทำให้ผู้ป่วยที่รุนแรงหรือซับซ้อน ความจำเป็นที่ต้องพบแพทย์ในโรงพยาบาล เสียโอกาส หรือเพิ่มระยะเวลารอคอยในการรับบริการ เครือข่ายปฐมภูมิโรงพยาบาล Khon Kaen จึงได้จัดระบบบริการตรวจรักษา โดยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว แก่ประชาชนในเขตอำเภอเมือง Khon Kaen ในชุมชน ครอบคลุมทุกพื้นที่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้นโยบาย คลินิกหมอครอบครัว โดยมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เป็นแพทย์ประจำที่จะช่วยดูแลประชาชนในพื้นที่ ร่วมกับทีมหมอครอบครัว ทั้งทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข แพทย์แผนไทย กายภาพบำบัด เจ้าพนักงานเภสัชกรรม ทันตาภิบาล ร่วมดูแลประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ครอบคลุมทั้งอำเภอเมือง Khon Kaen ทำให้ทุกครอบครัว มีทีมหมอครอบครัวในการร่วมดูแลในด้านต่างๆ ด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชนคลินิกหมอครอบครัวบ้านหนองกุง ตำบลศิลา จึงได้เปิดเป็นทางการในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมให้บริการประชาชนในตำบลศิลา เพื่อให้พี่น้องในตำบลศิลาได้รับการดูแลที่มีมาตรฐาน สะดวก รวดเร็ว โดยเครือข่ายคลินิกหมอครอบครัวตำบลศิลา ประกอบด้วยทีมหมอครอบครัวทั้งหมด สี่ ทีม ในการดูแลรับผิดชอบประชากร สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน โดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาโรคเรื้อรัง บริการทันตกรรม บริการกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย คลินิกเด็กดี ฝากครรภ์ นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นในงานส่งเสริมป้องกันและงานชุมชน โดยมีการให้บริการดุจญาติมิตร ด้วยทีมประจำในพื้นที่ตามหลักเวชศาสตร์ครอบครัว และมีทีมหมอครอบครัวดูแลทั้งครอบครัว ปัจจุบันมีเครือข่ายชมรมต่างๆจำนวน ห้าสิบเก้า ชมรม มีจิตอาสาดูแลผู้สูงอายุ อสม จำนวน เจ็ดร้อยสิบห้า คน ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงได้รับการดูแลจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน
ประทับใจทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่างความ ความบริการหรือความ เพิ่นดูแลของเราคนป่วยคนหยังมาจั่งซี้ก็ ก็บ่ได้ลำบากสะดวกสบายอยู่ บ่ได้ไปในเมืองในในนั้นให้มันยาก ที่แต่ก่อนก็โอ้ยเสียสิไปโรงพยาบาลได้ก็มีแต่โรงพยาบาลศูนย์อย่างเดียว ไปโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ก็โอ้ยรถก็หลายคนก็หลาย ไปมันก็เป็น ขวบมือจั่งได้มาจนค่ำจนมืดพู้นล่ะ อันนี้แป๊บเดียวมาตอนเช้าตอนเที่ยงก็ได้กลับแล้ว
เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข เป็นอสม ในในชุมชน อยากใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนนะคะ เพราะว่าในชุมชนของเรานี่มีผู้ป่วยโรคเรื้อรังเยอะค่ะ ไม่อยากให้ผู้ป่วยเข้าไปที่โรงพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็น่ารัก ทุกคนค่ะ มีเป็นกันเอง ทำให้เราทำงานได้ มีความสุขค่ะ
นอกจากงานรักษาพยาบาลในหน่วยบริการ ยังมีงานบริการเชิงรุก ทั้งการเยี่ยมบ้านร่วมกับเครือข่ายอสม และทีมชุมชน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่ยากต่อการเข้าถึงบริการ
คลินิกหมอครอบครัวบ้านหนองกุงตำบลศิลานะคะ ก็จะให้บริการในการดูแลผู้ป่วยในชุมชนในหน่วยบริการนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ ที่ต้องการการดูแล และคนสำคัญที่สุดในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้นะคะ ก็คือผู้ป่วยครอบครัวนะคะ รวมถึงเครือข่ายที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอสม พยาบาล นักวิชาการนะคะ แล้วก็นักกายภาพบำบัดนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังมีทีมอื่นๆนะคะ เช่นทันตแพทย์ทันตภิบาลนะคะ เภสัชกรรมแพทย์แผนไทยนะคะ ในการร่วมดูแลนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
งานเฝ้าระวังและควบคุมโรค งานสร้างเสริมสุขภาพ งานอนามัยโรงเรียน โดยร่วมกับชุมชนและชมรมต่างๆตามวิสัยทัศน์ บริการดี มีมาตรฐาน เพื่อสร้างสังคมสุขภาวะอย่างยั่งยืน